สวัสดีนะฮะ น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบใน Dandy's World ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ได้ดูคลิป main ตัวแรกของเราไปหรือยังฮะ นั่นเป็นตัวแรกที่เราได้เลยนะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะฮะ ส่วนในวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเราอยู่กันกับโอ่งมังกรทั้ง แปด <laughs> รั่วซึมจนพื้นลื่นแน่นอน แต่ว่าแต่ว่าผมขออธิบายกฎการรั่วซึมในวันนี้ก่อนได้ไหม สิ่งที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะฮะ ปกติเหมือน Dandy's World ทุกอย่างเลย วิ่งได้ เดินได้ เก็บไอเทมตามพื้นได้ ซื้อของใน Dandy Shop ได้ ปกติเลยฮะ ไม่มีอะไรพิเศษอ้อแต่มีใส่อิฐแดงเนาะ อันนี้ยังใส่อยู่ทุกคนนะฮะ ไม่ได้เอาออกไปไหน เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าถ้าเกิดมาปกติ มันก็ไม่มีอะไรใหม่สิ no no ด้วยความที่โอ่งมังกรของเราฮะ มี ability แบบ passive ที่ชื่อว่า Reel In อยู่ ทุกคนคงรู้ใช่ไหมฮะ เมื่อปั่นเครื่องเสร็จแล้วเขาจะได้ movement speed ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที ดูเป็นแบบเด็กแว้นมากเลยใช่ไหมในวันนี้เราจะทำการผนึก passive ของโอ่งมังกรกัน ด้วยการที่ถ้าน้องๆคนไหนปั่นเครื่องเสร็จนะฮะ สิบ วินาทีของ passive นั้นเราจะ stop ไม่ทำอะไรเลย ต่อให้โดน Twisted ไล่ล่าก็ต้องหยุดนิ่งเช่นกัน แต่แต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะฮะ มีในกรณีเดียว ถ้าเกิดช่วง passive skill พวกน้องๆโดนงับเข้าให้ สักหนึ่งหัวใจ พวกน้องๆสามารถวิ่งต่อได้เลยฮะ เราไม่อยากให้พวกน้องๆเขาระเบิดนะรวมถึงตัวเราเองด้วย <laughs> แล้วทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ โอ้โหพี่แบบนี้มันก็ง่ายเลยสิ ก็แค่พิมพ์บอกกันว่าเครื่องจะเสร็จแล้วนะ น้องๆเขาก็รอดแล้วไม่ใช่เหรอ no ไม่มีแบบนั้นแน่นอนฮะ ในวันนี้แชทในเกมจะไม่มีการพิมพ์อะไรทั้งนั้นหลังจากเล่น เงียบเหงา เรียกได้ว่ามาเป็นตี้แต่ไปแบบ alone นั่นเอง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกฎกติกากันนะ ได้เวลารับชมความสนุกของโอ่งมังกรกันแล้ว ในวันนี้ผมขอมาแนะนำร้านดีๆ สักร้านให้ทุกคนได้รู้จักกับร้าน Bew PaKorn ช็อป ใครก็ตามนะฮะ ที่กำลังตามหาไอเทมจากเกม Roblox ดังๆ ไม่ว่าจะเกม Blox Fruits Skibidi Toilet Anime Vanguard หรือช่วงนี้ที่กำลังมาแรงแล้วก็คือเกมตกปลาอย่างเกม Fisch นะฮะ ร้าน Bew PaKorn ช็อปก็ได้ขนไอเทมมากมายมาให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวของผมเองก็ใช้บริการจากร้าน Bew PaKorn ช็อปมาตลอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย น้องๆหนูๆคนไหนที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมได้เลยนะฮะเอาละฮะทุกคนชั้นหนึ่งกับโอ่งมังกร <laughs> ความรั่วซึมนี้ ตอนนี้เราก็เล่นปกติอะเนาะน้องๆเขาก็ เราจะดู stack ยังไงวะสิบวิอุ้ยมีคนโดนกัดแล้วน่าจะหมดแล้วปะหมดแล้วหมดแล้วไปได้แล้วเฮ้ย เอาเจ้าเฮ้ย โอ้โดนแล้ว มันดู stack ยังไงอะทุกคน เราลืมคิดตรงนี้เลย passive มันมันตรงไหนวะเวแล้ว <laughs> อ่าอาจจะเป็นสิบวิที่เรามารอเอาเองซะแล้วสิหรือตรงนี้หรอ run speed นี่หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะลบสิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย เราว่าใช่ฮะ ถ้ามันขึ้นว่าบวก สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็น passive เดี๋ยวไว้ลองดู แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยจะว่าไป ถ้าปั่นเครื่องสุดท้ายเสร็จหยุดสิบวิหน้าลิฟต์ oh my god โอ้ปั่นเครื่องเสร็จแล้ว อ่า นี่ไง นี่ไงตลอดอันนี้ออก ใช่ปะ โอเค ไปได้แล้ว โอ้โหมันโดนงับกันเลยอ้าวโอเคเราเองด้วยเงี้ยเฮ้ยจุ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  ไม่ใช่เราไม่ใช่จุจุจุไปแล้วตอนนั่งกดไม่ได้คิดถึงเรื่องลิฟต์เลยฮะพอเจอสิบวิหน้าลิฟต์เข้าไปจุ้งเลย เงี้เฮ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 ้พอรู้สึกเจอพระเจ้าอย่าอย่าเพิ่งปั่นกันนะอย่านะขอร้องละนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าทำไมมันไอ้นี่วะโอ้ยเรียบร้อย ไม่ไม่หมดยังหมดยัง โอ้ยังไม่หมดบอกตามตรงนะฮะการจะมาถึงชั้นที่ห้าเป็นอะไรที่ยากเย็นมากเล่นจนท้อไม่คิดเลยว่า challenge นี้มันจะเป็นอะไรที่ยากฝ่าทุก challenge ที่เราทำมาไอ้โชคยังดีเราเจอยากล่องหนึ่งอะเจอจากชั้นที่แล้วอะแต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูฮะเพราะตัวนั้นจริงจังมากอะไม่อยากระเบิดอะเพราะหน้าเวลาเราอัดคลิปอะฮะเราก็ต้องบอกเลยว่าความเก่งกาจของเรามันหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะมันก็มีโอกาสที่เราจะโดนกัดได้ง่ายอะแต่ในตอนเนี้ยเราจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วฮะว่า challenge จริงๆนะเป็นยังไงยี่สิบชั้น come on ไม่วิ่งนะบอกก่อนว่าไม่วิ่ง <laughs> stamina มันมีน้อยมากต้องสะสมไว้ทุก ยังอยู่ตรงนี้นะฮะสังเกตสิวิตรงนี้ โอ้โห อีกสักพักเลยมันซ้อนทับกันได้อะเนาะ อ่ะไปได้แล้วเย้ มีห้าเครื่องเลยชั้นนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวเลยอะตรงนั้นอะโอ้โอ้ยโอ้ยอย่าอย่ากระชอกกระแชะมากได้ไหมกันศาสตร์พี่เสียเหรอ โอ้โห เครื่องสุดท้ายมาเลยปะเนี่ยยังสิวิมันนานจังอะ ลิฟต์อยู่ตรงนั้นเราจำได้โอเค ไปลิฟต์เลยก็ได้มั้ง สวัสดีครับน้อง <laughs> เออสิบวิที่นานนี่ไง ยี่สิบวิเท่านั้นในการเข้าลิฟต์บอกน้องๆทุกคนจะทันกันนะทันไหมครับทันไหมครับ เก้าแปดเฮ้ยมีคนโดนอีกแล้วเจ็ดหกเฮ้ย โอ้โหตัวล่อชั้นดี ชั้นนี้เดินกันไปเรื่อยๆเลยว้าวไม่มียาอดเลยชั้นที่หกนะฮะเราเคยบอกไว้ว่ายี่สิบชั้นใช่ไหมเราลดทันไหมนะจากชั้นเมื่อกี้น้องๆสู้สุดใจแต่ก็ยังโดนงับกันอยู่เลยเราอยากใช้ jumper อะฮะมีไหมที่ให้ใช้เครื่องนั้นตัวหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่ง ฮัลโหลนี่เจอไม่ใช่ดิลืมลืมลืมมันต้องอยู่ตรงเครื่องเสร็จเท่านั้นแต่ตอนนี้มันจะโดนแล้วเออ เงอสิบวิที่ยาวนานดูเลยทุกคนไม่บิดเพลวนะฮะ เร็วสิโอเคไปแล้ว นี่แน่ อิดแอดอิดแอด อุ้ยอันนี้ไม่ต้องหยุดนะยังปั่นได้อยู่นะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราอยู่กับที่อยู่แล้วอ่ะ ก็ได้มีคนหยุดอยู่ <laughs> สิบวิที่ยาวนาน เอาไปเลยเฮ้ยจ้าจ้าจ้าอุ้ยแล้วก็อุ้ยเหมือนกัน เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้วิ่งไปยังโอ้ยังเหลืออันหนึ่งโอเคไปแล้วไปหน้าลิฟต์เลยดีกว่าไม่รู้ใครปั่นอยู่นะฮะแต่เราว่าไปเถอะตรงนั้นไง การที่มันคอเอาหรือพิมพ์อะไรกันไม่ได้ไม่มีแม้กระทั่ง จี ที อี มันเป็นอะไรที่เออแย่จริงๆเด้ไปได้แล้ว เงินเงินอุ้ย มีคนระเบิดไปแล้ว
อืม
ว้าวไฟดับ
<chuckles>
ไฟดับเนี่ยนะ พระเจ้าไม่ต้องหยุดลืมโอ้ยมันไม่ชินมันต้องหยุดแค่ตอนที่ passive ทำงานเท่านั้นนะทุกคนอย่าลืมล่ะแม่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 หกเครื่องแล้วเหรอ จุ๊บจุ๊บแล้วก็ใช้เลยวู้ว้าวจุดไม่นะอุ้ยน้องคนนั้นดูก่อนเรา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 เร็วเร็วโอ้ไม่ทันสิวิมันจะนานไปไหนวะเนี่ยไม่น่าแว้นมาแถวนี้เลยกี้อยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้วแท้ๆโอ้ ชีวิตที่ไม่ได้แว้นเปิดหน้านี้เรือๆเลย เฮ้ยใครอะได้ไง อืมอยู่ตรงนั้นแท้ๆอืมดีนะมียา คิดว่ารอดแต่ก็ไม่ ตามเก่งนะเอ้ยใครเฮ้ยใคร อะไรวะมาโดนใครวะ โอ้ใช่เลย เยอะเยอะอย่าพึ่งติชนะอย่าพึ่งนะชู เราว่ามา อ้า โอเค อ่าคุ้มค่ามากๆเลยโอ้ นี่บอยแบนด์อกมังกรนะครับผมโอ้เยอะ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 เฮ้ยหนึ่งหัวใจเงอ ไม่อยากปั่นอะไรแล้วอยากจะอยู่เฉยๆรอ stamina เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว ลืมไปแล้วไม่ได้เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วอย่าใครมานะวู้ไปแล้ว อุ้ยวันนี้เราสั่งหัวใจเลยอะทำได้ไงกัน เอ้ามีคนนอนไปแล้วหน้าลิฟต์เลย เราเปลี่ยนเป็นเกม Survival ใช่ไหมทุกคนไม่ปั่นแล้วอะวิ่งหายาแล้วก็เอาตัวรอดโดยการซ่อนตัวสวัสดีฮะน้อง เฮ้ยแล้วก็อาจารย์ เน่งแบบเน่งอะโอ้โหโอ้โหมันได้ถึงหนึ่งร้อยเลยเหรอถ้าเป็นหกเครื่องทีเดียวพร้อมกันจะเท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบเลยปะว้าว โคตรจะแว้นเลยนี่ว่างับไปได้แล้ว โอ้ย <laughs> เดินได้แค่ไม่กี่ก้าวเองเราควรไปหน้าลิฟต์ได้ละแม้จะไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็ควรเอาตัวรอดก่อนลิฟต์อยู่ไหน อันนั้นเปล่าไม่ใช่เงี้ย เงี้ย ยังไงก็ต้องยี่สิบชั้นหรือไม่ก็สักสิบชั้นก็ยังดี โอ้ย เอ้ยแล้วมันหน้าลิฟต์ อยากไปอยากเข้า มีคนตัวรอดอยู่เยอะอยู่ เย่โชคดีของเรานะฮะเล่นมาเก้าชั้นเมนไม่มาสักชั้นเลยแต่ไม่รู้ว่าโชคมันจะหมดเมื่อไหร่อะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเรานิ่งเพราะเรามาแอบหรืออะไรนะไม่ไม่ไม่เราแค่ต้องการคุยกับทุกคนไง อาชะ แล้วบวกกับมันหยุดตรงนี้พอดีเห็นไหมเราก็ไปไหนไม่ได้ no เราไม่ได้แอบเราเพียงแค่คุยกับทุกคนเท่านั้นเนาะทุกคนสงสัยอะไรไหมฮะกฎกติกาเข้าใจกันหรือเปล่า อุ๊ยหยุดอีกแล้วไม่ได้เดินเลยเมื่อกี้กัดเดินแล้วเนี่ยอาจอน้องระเบิดแล้ว อายุอาจอเฮ้ย ไม่ได้ขยับไปได้เลยโอ้ไม่ระเบิด เฮ้ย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 เร็ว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 อู้หูได้แล้วโอ้ยาไปแล้ว เกือบเมื่อกี้เกือบแล้ว เกือบลาโลกตั้งแต่ชั้นเก้าแล้วไงใครมาคิด challenge นี่วะเออเราไงเราไปตรงนู้นกันดีกว่าฮะตรงนี้มีคอมด้วยไม่เคยเห็นเลยโอ้ยโปสเตอร์อะไรอะแดนดี้เหรอกับไอ้เจ้าหมากระเป๋าเหรอเอ้าทำไมสนิทกันอะแดนดี้นี่อยู่ฝั่งไหนอะทุกคนเราแค่สงสัยอะเขามีฝั่งไหมเกมนี้เพราะมันมีทวิตเต็ดกับตูนใช่ปะแดนดี้อะคือใครโอ้ยแล้วนั้นแหละความฝันที่ยิ่งใหญ่ของอาร์ตโทรคือการที่เหยียบก้อนเมฆหรือมั้งเนี่ย ผู้ชมโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ต่อหน้าเลยโอ้เราเจอเครื่องที่น่าปั่นแล้วฮะ เฮ้ยฮ่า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 ใครเห็นนี่ใช่เลยเงียบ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 อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งปั่นกันนะครับเฮ้ยหยุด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 โอ้โหหยุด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 ใจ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 ลนลนอย่าอย่าเพิ่งปั่นนะอย่านะขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งปั่นนะขอร้องขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งปั่นกันนะ อุ้ยเราได้ยินเสียงระเบิดอีกแล้วอ่ะไปกันหมดเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ได้อยู่ได้อยู่มันไม่มามันไม่มาเฮ้ยเราว่าเราต้องหยุดเราต้องคอยหยุดก่อนนะฮะมันน่าจะนี่แล้วหมดแล้วหมดเวลาแล้วเฮ้ยโอ้โหมีตรงนี้ด้วยเหรอ เราไม่มีไอ้นี่ให้เขาขโมยด้วยสิเขาจะเอาหัวใจเราไปแทนไหม ตรงนี้มีลูกโป่งเน่าเราต้องซิกแซกไม่ได้ซิกแซกไม่ได้เราจะจบชีวิตที่ชั้นนี้ไม่ได้เลยค่ะ โอเคเอาเลย